สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ item ยอดนิยมมานานแล้วตัวนี้ Kershaw นะครับ เป็นกล่องที่เป็นโลโก้เก่า ตอนนี้ Kershaw เขาเปลี่ยนโลโก้มา 2-3 ปีแล้วเป็นโลโก้ใหม่กล่องใหม่แบบนี้ อันนี้ก็คือตัวโลโก้ใหม่ แต่บางรุ่นบางล็อตเขาก็ยังมีของเก่าอยู่ เขาก็ยังใช้ตัวโลโก้เก่า อันนี้เดี๋ยวมาแกะดูนะครับ เป็นตัวยอดนิยมดั้งเดิมที่ นานมากแล้ว รุ่น select fire รหัส 1920 เป็นตัวที่โด่งดังและทำชื่อเสียงให้ Kershaw มาก จัดเป็นมีดพับแบบ multitool มีเครื่องมือให้ด้วยมีปลายบิดคิดหรือปลายไขควงมาให้4ตัวเลย ตัวนี้เป็นใบ คมเรียบปลาย drop point คมมาก ทำผิวแบบ satin finish ประกับด้ามเขาใช้วัสดุที่เรียกว่า GFN นะ Glass Filled Nylon ก็คือเป็น ไนลอนที่มีใยแก้วประเภทเดียวกับคล้ายๆไฟเบอร์กลาสอะไรทำนองนั้นนะฮะก็เป็นเฉพาะของเขาเลย ตัวนี้เปิดมามีสเกลเป็นไม้บรรทัดเป็นเซนเป็นนิ้วได้ทั้งสองฝั่ง แล้วก็มีบิดคิด4ตัว แบบแฉกเป็นโครมวานาเดียมอย่างดีเลย เป็น Phillips screwdriver มี2ตัว2เบอร์ นะเบอร์2กับเบอร์1มีแม่เหล็ก magnet แรงมาก ออกแรงกันพอสมควรเลย อันนี้เป็นเบอร์1นะฮะ ก็ให้ดูแค่เบอร์เดียวแล้วกัน มีสปริง ปลดล็อกง่าย ด้านนี้เป็นไขควงแบน ไขควงแบนก็จะมีมาให้2เบอร์เหมือนกัน เบอร์5กับเบอร์7เคลือบแบบ hard chrome นะฮะ เวอร์ชันก่อนๆนี้ตัวบิดคิดเนี่ยจะมาเป็นแบบ black oxide เคลือบดำมา ทีนี้บอกถึงเรื่องสำคัญก่อนว่าตัวนี้มันเป็นงานโคลนนิ่งแต่ว่า มันมีหลายเกรดก๊อปปี้ตัวนี้ของ Kershaw เนี่ย เพราะ Kershaw เนี่ย ถึงแม้จะเป็นตัวที่ original ตัวที่แท้จริงๆ เขาก็ผลิตใน China เหมือนกัน ไม่เชื่อท่านลองเข้าไปดูที่เว็บ Kershaw ของเขาเลย แต่ว่าด้วยความที่เขามาผลิตใน China และด้วยความที่จีนเดี๋ยวนี้ก็ เทคโนโลยีสูง และอีกอย่างหนึ่งมีดพับมันก็ไม่ใช่เป็นของที่เทคโนโลยีลึกลับซับซ้อนอะไร ก็ไม่ยากที่ทาง จีนจะทำออกมากันเยอะแยะเลย มีหลายเกรด แต่บอกให้ทราบว่าตัวนี้สุดๆเลย เป๊ะเลย เป๊ะมากๆเลย จะมีแค่รายละเอียด ปลีกย่อยเล็กๆเท่านั้นเองที่อาจจะผิดแผกแตกต่างไปบ้าง ถ้าเอาตามสเปคของเขาจริงๆก็คือใบมีดเขาเนี่ย จะเป็น 8CR13MOV นะก็ประมาณ 440A แล้วนะความคมนี่คมมาก เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับ ใบมีดเดี๋ยววัดให้ดูเลยแล้วกัน เพราะว่า ของสไตล์อเมริกันเขาจะนิยมมาเป็นนิ้วๆนะครับ ตัวนี้เอาเฉพาะช่วงคมมีดอย่างเดียวเนี่ยประมาณ 7.8 เซนนะ78 มม.ด้านกว้างของใบมีดก็ประมาณ2เซนครึ่ง 25 มม.ปลาย drop point แล้วก็ความยาวตลอดทั้งเล่มเลย 19.2 เซนหรือ 192 มม.ความยาวเมื่อพับเก็บแล้วเนี่ยก็ประมาณ 11 เซนหรือ 110 มม.ความหนาก็ประมาณเซนครึ่งรวมคลิปเข้าไปด้วยก็ประมาณ2เซนแหละ คลิปนี้ย้ายฝั่งได้ ย้ายถอดด้วยประแจดาวธรรมดาเนี่ยนะครับประแจ torque เนี่ยแล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้ได้ เปิดใบก็ใช้ thumb stud สะดวกทั้งซ้ายขวาแล้วก็ตัวล็อกใบก็จะเป็น liner lock สะดวกนะครับ ไม่ได้กินแรงไม่ได้เจ็บมืออะไรเลยทำงาน one hand operate ได้ สบายๆทั้งมือซ้ายมือขวาออกแบบมาให้ใช้งานง่ายครับ ปิดมือซ้ายมือเดียวก็ได้ เปิดมือซ้ายมือเดียวก็ได้เนี่ยนะครับ อย่างนี้ ใช้งานสะดวกนะครับ คลิปแข็งแรงมาก หนามาก แข็งแรงมาก เรียกว่าเป็นงาน Clone ที่ใช้ได้จริงจังผ่านการทดสอบมาเยอะแล้วฮะสั่งเข้ามาให้พรรคพวกกันไปใช้กันเยอะแยะมากมายแล้วใช้ดีครับ bit kit นี่ก็เป็น bit kit มาตรฐานใช้ร่วมกับ bit kit ของอุปกรณ์เครื่องมือของสว่านไร้สายของอะไรพวกนี้ ใช้ได้หมดเลย ใช้ร่วมกันได้เลยภาษาช่างไทยก็จะเรียกดอกสองหุนนะผมไม่ค่อยคุ้นกับศัพท์พวกนี้เท่าไหร่หรือมักจะเรียกเป็นมิลมากกว่า เปิดตรงนี้เป็นไม้บรรทัดเป็นสเกลวัดได้เลยว่า กี่มิลกี่นิ้วอะไรอย่างนี้นะดูน้ำหนักกันก่อนตอนนี้ลองดูน้ำหนักกันว่าเขาหนัก 144 กรัมนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่มีไขควงมีมีดให้ใช้ครบไม่เร็วนะสำหรับน้ำหนักประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดู ในเรื่องของความคมกันนิดนึงเรามาดูนะครับว่าเขา โคลนนิ่งแต่ว่าโคลนกันมาระดับไหนเกรดไหนประมาณไหน กระดาษ A4 ที่ใช้งานทั่วๆไปไม่ได้มาเล่นกลอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับความคม พอไหวไหมครับ สนนราคาก็อยู่ที่ประมาณ300กว่าบาทก็น่าเล่นอยู่ไม่ได้ส่งเสริมให้ใช้ ของสำเนาหรือของโคลนนิ่งถ้าเรามีกำลังที่จะซื้อ สินค้าแท้เขาได้ของเขาแพงกว่านี้ประมาณ3เท่าแต่ว่าเขามีประกันมีค่า knowledge ค่า know how อะไรของเขาอีกพอสมควร แต่ถ้าในระดับเริ่มต้นนะเริ่มต้นฝึกหัดใช้เอามาเรียนรู้จักเอามาฝึกทักษะให้คล่องหรือไม่ก็เอามาใช้แบบใช้งานลุยๆติดกระเป๋าเอาไว้เดินป่าเอาไว้ท่องเที่ยวอย่างนี้เราไม่ต้องเสียดายกล้าใช้กันเต็มที่เลยกล้าลุยกันเต็มที่เลยเอาไว้ใช้ศึกษาเอาไว้ใช้ เรียนรู้เอาไว้ใช้หัด maintenance บำรุงรักษาการปรับแต่งการลับคมการใช้งานอื่นๆให้คล่องตัวให้รู้ว่าส่วนต่างๆของมันเนี่ยต้องดูแลยังไงต้องรักษายังไงตัวนี้ตรง pivot นี่ไม่ใช่เป็น ball bearing นะครับเป็น bush ไนลอน ธรรมดานี่แหละแต่ว่าเขาปรับแต่งมาให้คล่องตัวพอดีมากๆเลย เป๊ะเลยเอาไปฝึกเอาไปซ้อมเอาไปหัดใช้กันดูพอเติบโตแล้วขยับขึ้นไปเล่มละ 3,000 5,000 7,000 10,000 กว่าบาท 20,000 30,000 อะไรก็ท่านก็จะมีพื้นฐานที่ดีจากกับชิ้นส่วนต่างๆรู้จักกับวิธีการใช้งานการบำรุงรักษาที่ถูกต้องแล้วก็คงจะเป็นคนเล่นมีดคนใช้มีดที่มีคุณภาพต่อไปขอบคุณที่ติดตามรับชม รบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ